เออ เออ
แม่
เออ
แม่คะ หนูกับอาเหยียนมาเพื่อคุยเรื่องวันแต่งงานค่ะ อาเหยียนตั้งใจเอากับข้าวมาเต็มเลย บอกว่าจะแสดงฝีมือให้แม่ชิม ใช่ไหมอาเหยียน อาเหยียน อาเหยียน
เออ อ๋อ ใช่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  คืนนี้ผมจะทำอาหารมื้อใหญ่ให้พวกคุณอร่อยกัน
ลำบากเสี่ยวเหยียนแล้วถ้าต้องการความช่วยเหลืออย่าลืมเรียกล่ะ
เออครับ งั้นพวกคุณพักผ่อนก่อนเถอะ ต่ำจริงๆ อ่อยแฟนลูกด้วย ทำเอาเกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลย
เสินเยียนกำลังทำอะไรอยู่นะ
อ๋อเอ่อนี่เราต้มเองชิมดูสิครับ
เออ เออ เสินเยียน ชิงชิงถูกตามใจจนเคยตัวไม่ค่อยรู้ความพวกเธอรีบร้อนแต่งงานแบบนี้ฉันไม่วางใจเลยจริงๆ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมาหาฉันที่ห้องฉันจะคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว <laughs>
ยังคงมีเสน่ห์เหลือล้นจริงๆในเมื่อเป็นแบบนี้ จะวางยาทำไมอีก อีกเดี๋ยวถอดเสื้อผ้า ค่อยเอากุญแจมาก็ได้ มาจริงๆ พวกเราดื่มให้ป้าเจียงกันเป็นการขอบคุณที่เราแต่งงานกัน
อาเหยียน นายก็รู้ว่าปกติฉันไม่ดื่มเหล้า
เอานะวันดีทั้งทีดื่มสักแก้วเถอะไม่เป็นไรหรอก
ดื่มเถอะชิงชิงมีแม่กับเสินเหยียนอยู่ถ้าเมา เดี๋ยวพวกเราดูแลเอง
ก็ได้ค่ะ หนูดื่มสักแก้วก็ได้ หนูมึนหัวหน่อยๆอาเยียน ฉันอยากกลับไปพักที่ห้อง
เสินเยียน เธอพาชิงชิงกลับไปพักที่ห้องเธอ เดี๋ยวฉันรอ
ได้
ฉันก็เมาแล้ว ตอนนี้ตาเธอ พาฉันกลับห้องแล้วล่ะ
ชิงชิง นี่หลานห่างๆของฉัน เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก พวกเธอทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันไว้สิ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสินเหยียน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโมซูชิง
ดื่มกาแฟกับของหวานรสชาติจะดีขึ้น ลองดูสิครับ
จริงด้วย อร่อยจริงๆ
ค่อยๆดื่มครับ ถ้าชอบเดี๋ยวผมสั่งให้อีก
อืม
เออ เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อน พวกเธอน่ะคุยกันไปนะ
ชิงชิงผมได้ยินป้าบอกว่าบ้านคุณเปิดบ่อน้ำพุร้อนธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ พวกลูกค้าเก่าก็มาอยู่บ่อยๆ อีกอย่างตอนที่คนเยอะยังต้องจองล่วงหน้าเลยนะ
งั้นบ่อน้ำพุร้อนบ้านคุณมีอะไรพิเศษเหรอครับ
บ่อน้ำพุร้อนของบ้านเรามาจากเขาจิ่วเฟิง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นั่นมีสิ่งที่พวกผู้หญิง อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ เอ่อ
ชิงชิง คุณมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า
ฉันไม่มี ไม่มีอะไรปิดบังค่ะ บ้านฉันเปิดบ่อน้ำพุร้อนธรรมดาธรรมดา ในบ่อน้ำไม่ได้มีอะไรเลย
ผมนึกว่าหลังจากเรามีใจให้กันแล้ว คุณจะซื่อตรงกับผม
เอ่อ อาเยียน ฉันจะแอบบอกคุณแล้วกัน บ่อน้ำพุร้อนบ้านฉันเลี้ยงอะไรไว้บางอย่าง ที่ลูกค้าผู้หญิงชอบมาแช่มากๆ
ชิงชิงงั้นคุณพาผมเข้าไปดูบ่อน้ำพุร้อนได้ไหม
เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้ บ่อน้ำพุร้อนบ้านเราไม่ต้อนรับผู้ชาย ถ้าฉันพาคุณเข้าไปแล้วแม่รู้เข้าแม่เอาฉันตายแน่
ชิงชิง ผมนึกว่าพวกเราจะสนิทกันซะอีก นึกไม่ถึงว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ คุณจะไม่ยอมรับปากผม ผมก็แค่อยากรู้จักคุณให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
อาเยียน ไม่ใช่ว่าไม่อยากพาคุณเข้าไป แต่บ่อน้ำพุร้อนบ้านฉัน ฉันก็ยังไม่เคยเข้าไปเลย และกฎนี้แม่ฉันก็เป็นคนตั้ง ฉันไม่กล้าพาคุณเข้าไปจริงๆ อาเยียน
ชิงชิง
ป้าเฉิน หนูหาเสินเหยียนไม่เจอแล้วค่ะ ป้ารู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
ชิงชิง สิ่งสำคัญที่สุดระหว่างคู่รักก็คือความซื่อสัตย์ ถ้าเธออยากแต่งงานกับเสินเยียน ก็แน่นอนว่าเธอต้องให้เขารู้สถานการณ์ของบ้านเธอ บ่อน้ำพุร้อนยังไงก็ได้เข้าไป ไม่ใช่เหรอ
แต่แต่หนูกลัว กลัวว่าถ้าแม่รู้แม่จะเอาหนูตาย อีกอย่างแม่ก็เฝ้าข้างบ่อน้ำพุร้อนอยู่ทุกวัน จะมีโอกาสไหนพาเสินเหยียนเข้าไปล่ะ
เอ๊ะ ป้ามีวิธีแล้ว ป้านัดแม่เธอออกไปช้อปปิ้งได้ ถึงตอนนั้นพวกเธอก็มีโอกาสแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ่อ
คืนวานเสินเยียนกลับบ้านมาก็ไม่ยอมกินอะไรเลย ดูเหมือนว่าจะเสียใจมาก ถ้าพวกเธอเลิกกันแค่เพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้ ก็น่าเสียดายนะ
ความลับในบ่อน้ำพุร้อนไม่ใช่แค่เขาที่สงสัย ฉันก็สงสัยเหมือนกัน งั้นก็ใช้โอกาสนี้ ดูว่าจริงๆแล้วในบ่อน้ำพุร้อนเลี้ยงอะไรไว้กันแน่ โอเคค่ะ หนูจะลองดู
บ่อน้ำพุร้อนของฉันเนี่ยทำให้คนติดจริงๆ
อาอิง ได้ยินว่าเฉิงตงมีร้านผ้ามาเปิดใหม่ มีชุดสไตล์ตะวันตกสวยๆเยอะแยะเลย
อ๋อ เออ ตอนนี้เหรอ
อืม
<laughs> ฉันต้องดูร้านน่ะไม่สะดวกเท่าไหร่
วันนี้ร้านเสื้อผ้าเปิด พวกสาวๆก็ไปนู่นกันหมดแล้ว พักสักวันไม่เป็นไรหรอกนะ ไปดูกันเถอะนะ
ก็ได้ ฉันจะพักสักวัน พวกเราไปสนุกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ชิงชิง เอากุญแจมาให้แม่ ชิงชิง อย่าคิดจะเปิดบ่อน้ำพุร้อน ไม่มีประโยชน์อะไรกับลูกหรอก จำคำแม่ไว้ให้ดีๆ เข้าใจไหม
อ๋อ โอเค รู้แล้วค่ะแม่ แม่รีบไปเถอะป้าเฉินรออยู่นะ
<laughs> พี่เฉินไปกันเถอะ <laughs>
โชคดีที่เตรียมไว้ล่วงหน้า อาเยียน อาเยียน รีบเข้ามาเร็วแม่ฉันไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมเสินเยียนดูรีบร้อนกว่าฉันอีก ต่อให้สงสัยยังไงก็ไม่น่าจะต้องรีบร้อนขนาดนี้
โอ้ยเร็วเร็วสิรีบขึ้นไปเปิดประตู
บ่อน้ำไม่หนีไปไหนสักหน่อย
เออฉันสงสัยนะ ไปกันเถอะไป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 
เอ่อ
ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว
ฮะเออ เออ เออทำไมเปิดไม่ออกล่ะ หยิบกุญแจมาผิดหรือเปล่า เดี๋ยวฉันกลับไปหาดูใหม่
หมูชักช้าอะไรอยู่ได้อีกเดี๋ยวแม่เธอก็กลับแล้วฉันลองเอง
ทำไมกลิ่นมันแปลกจังเลย ป้าเฉินบอกว่าเหตุผลที่ชอบมาก็เพราะในบ่อเลี้ยงบางอย่างไว้ที่ทำให้สาวๆถอนตัวไม่ขึ้นหรือว่ากลิ่นนี้จะเป็น อาเยียนคุณได้กลิ่นไหมกลิ่นในนี้มันแปลกมากๆเลย เฮ้อาเยียน น่าแปลกจัง ไม่เห็นมีอะไรในน้ำเลย เอ่อฮะ เอ่อฮะ ฮะ อาเยียน เมื่อกี้มีอะไรโผล่มาจากในน้ำน่ะ
น้ำแรงมากฉันก็เห็นไม่ชัดเลย
น่ากลัวมากเลย ไม่ได้ ฉันต้องไปถามแม่ว่าแม่เลี้ยงสัตว์ประหลาดอะไรไว้ในน้ำกันแน่
เอ๊ะ ชิงชิง เธอสงสัยมาตลอดว่าในน้ำมีอะไรไม่ใช่เหรอ เราลงไปดูสิก็จะได้รู้แล้ว ลองดู
อย่านะ อย่าเข้ามา
อย่าขยับจริงๆลองลูบดูสิ ว่าเป็นอะไร
ไม่เอาอาเยียน ฉันไม่กล้าแต่มันดึงฉันขึ้นไปทีอาเยียน
จริงๆพยายามตั้งมากกว่าจะมาที่นี่ได้ เราจะพลาดได้ไงแต่มันเร็ว
อาเยียนพูดถูกกว่าจะกันแม่ออกไปได้มันไม่ง่ายโอกาสที่หายากแบบนี้ จะมายอมแพ้แบบนี้ไม่ได้อาเยียน คนพูดถูก เราพยายามมาตั้งนานจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ ฉันจะลองอีกที
เร็วเข้า
ขอบคุณที่มาส่งฉันนะพี่เฉินไว้วันหลังค่อยไปกินข้าวกันฉันไม่วางใจที่ชิงชิงอยู่บ้านคนเดียวจริงๆเจ้าเด็กคนนี้ทำกับข้าวไม่เป็นกลัวว่าเธอจะหิว
ชิงชิงมีแม่แบบเธอโชคดีจริงๆเลย
ชิงชิง ชิงชิง ชิงชิง
แม่ฉันกลับมาแล้วถ้ารู้ว่าพวกเราเข้ามาที่บ่อน้ำพุร้อนแม่ต้องเอาฉันตายแน่
จะให้แม่เธอรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้
หนีได้คนหนึ่งก็ยังดี ฉันเข้ามาคนเดียวก็ดีกว่าพาผู้ชายเข้ามาออกไปทางโน้นได้คุณออกไปก่อนรีบไปเร็ว
โม่ซูชิง
แม่ ทำไมกลับมาแล้วล่ะคะ
แม่ก็เตือนลูกแล้ว ว่าอย่าเข้าใกล้บ่อน้ำพุร้อน แม่พูดอะไรกับลูกลูกลืมมันหมดแล้วใช่ไหม
แม่ หนูก็แค่สงสัยหนูสงสัยว่าบ่อน้ำพุร้อนบ้านเรามีอะไรอยู่กันแน่ถึงทำให้พวกลูกค้าติดใจจนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่เล็กจนโตหนูถามแม่ตั้งหลายครั้งแม่ก็ไม่เคยยอมบอก แม่ไม่บอก หนูก็เลยเข้ามาดูด้วยตัวเอง
ชิงชิง พูดความจริงมา พาใครเข้ามาด้วย
ไม่มีค่ะไม่มีคนอื่นหนูอยู่ที่นี่คนเดียว
โม่ซูชิง เห็นแม่เป็นคนโง่เหรอ รอยเท้าพวกนั้นแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นของผู้ชาย ชิงชิง บอกแม่มา ลูกพาใครเข้ามาด้วย ลูกพาใครเข้ามา ใส่หัวไปซะ แม่ไม่อยากเห็นหน้าแกแล้ว ไป
เย็น
ชิงชิง ผมขอโทษเพราะผมสงสัยมากไป เลยทำให้คุณลำบาก
ไม่โทษคุณหรอกอาเหยียนเป็นเพราะแม่ฉันที่มีนิสัยแปลกๆแต่ว่าทะเลาะกับแม่ถึงขั้นนี้ต่อไป ฉันจะกลับบ้านยังไง
ไม่ต้องกลัว ผมจะดูแลคุณเอง